สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะแนะนำการอัปโหลดภาพเพื่อเป็น background ใน GroupBoard ในการ discussion นะครับบางทีเรามีภาพเป็น background เช่นภาพตึกอาคารสถานที่แผนที่ แล้วเราสามารถ discuss ร่วมกันได้นะครับ เริ่มต้นนะฮะจากการคลิก GroupBoard ก่อน เมื่อ GroupBoard เปิดแล้วนะฮะให้กดพับปุ่ม Property นะฮะจากนั้นคลิกโหลดนะครับ คลิก Upload Photo นะครับ ก็จะมีให้เราเลือก สาม อย่างนะครับ จาก Camera จาก Dropbox แล้วก็จาก Gallery ในที่นี้ผมจะเลือกจาก Gallery นะครับ คือภาพที่เราถ่ายแล้ว ถ้าเราต้องการถ่ายใหม่ก็เลือกจาก Camera คลิก Gallery เขาถามว่าเราจะใช้แอปไหนเปิด Gallery นะฮะผมใช้แอปตัวนี้นะครับ เปิด Gallery สมมติว่าผมจะเอาภาพนี้นะครับ เป็นภาพที่จะมา discuss กันวันนี้นะ ก็คลิกครับ แล้วก็คลิกอีกทีครับ เราก็จะได้ภาพขึ้นมาอยู่ใน GroupBoard นะครับ ภาพนี้เราอัปโหลดขึ้นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์แล้ว มันจะอยู่ตลอดไปนะ เราสามารถใช้ได้ในครั้งต่อไปนะครับ ยกตัวอย่างผมจะเคลียร์นะครับ ก็กด Property ก่อนนะครับ แล้วกดเคลียร์นะครับ เคลียร์ แล้วก็กดโอเค ทีนี้ถ้าผมกด Property อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะโหลดภาพนะครับ แล้วจากนั้นคลิกโหลดอีกทีนะครับ จะเห็นภาพที่เราอัปโหลดไปแล้วนี่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราสามารถใช้ได้เลยนะครับ คลิกที่ภาพเลยครับ จากนั้นเราก็สามารถวาดรูปต่างๆในในนี้ได้เลยนะครับ จบการสาธิตเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ